สวัสดีเจ้า มาเน้อเจ้า ส้ายอดมะขามด้วยกัน ฮ้อนขนาดเลยอ่ะ นี่เลย อันนี้คือน้ำ น้ำยำของยอดมะขามนะเจ้า นี่คือส้ายอดมะขาม นี่เลย ก็จะมีมะขาม มี นี่ ส้ม มีหอม โอ้ย น้ำลายไหล ส้ายอดมะขามนี่คือแบบ เป็นอาหารราคาแพงมากเลยนะพี่ๆ น้อยเดียวอ่ะสิบบาท แต่เนี่ย ประมาณยอดยอดมะขามประมาณสามสิบบาท นี่กวนให้มันเข้ากัน นี่เลยนะเจ้า แล้วก็มีไข่เจียว ไข่ทอดนั่นแหละ ไข่ทอดแบบไร้น้ำมัน เพราะว่าแก๊สมันหมด อืม ส้าสูงเจ้า อืม อืม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูตัวนี้เจ้า ทานอะไรครับ ส้ายอดมะขามเจ้า สวัสดีหกร้อยแปดสิบคน ทอดไข่ไร้น้ำมันไงค่ะ กระทะไร้น้ำมันน่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันไง จะมาดูว่าหม้อทอดไร้น้ำมันทอดไข่ออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไร อารมณ์แบบไข่ตุ๋นน่ะ อืม ลำอยู่เนอะ อารมณ์แบบไข่ตุ๋นน่ะ อืม หัวแม่มือแดงเห็นแล้วแม่นแล้ว อืม สุดยอด ส้ายอดมะขามนี่คือเป็นเมนูแบบ ลดน้ำหนักนะ แล้วก็ลำแบบอร่อยสุดยอดเลยพี่ น้ำยำไม่ต้องเย็นเนอะ ใครอยากได้สูตรนี่นะขอหลังไมค์ได้ ถ้าใส่หอมเจียวด้วยนะ อืม อร่อยกินส้ายอดมะขาม ตั้งแต่กับจึงมาปอพี่ คือมันลำของโปรด ประโยชน์อย่างเยอะ อืม โอ้เรียกว่าซาดินควาย ส้ายอดมะขาม อืม อืม โอ้ยหมด ลาบคนเดียวกันว่าไดเอ๋ อืม โอ้อร่อยมาก สร้างยอดมะขามไม่ไหนพี่ บางพื้นที่ปะดาที่เปิ้นกินน่ะ คือแบบโคตรอร่อยอ่ะ อืม อันนี้เป็นเมนูโปรดของน้องแนนเลยนะ อันดับสองรองมาจาก ลาบควาย นานๆทีจะได้กินพี่ๆหน้าเนี่ยถึงจะได้กินยอดมะขาม คือแบบมันแพงมากเลยนะยอดมะขามอะแล้วก็คือแบบมันโคตรอร่อยเลยอะ อืม อืมฟินอะ อืม เจียงไฮ้มาเคยกินแม่ละค่ะเจียงไฮ้จ๋ามาฮู้แต่น้องแนนบอกเลยว่ายอดมะขามอะของเจียงใหม่เนี่ยแปงขนาดเลย อืม หอม เจียงใหม่ขายแปงขนาดเลยค่ะยอดมะขามเนี่ยถ้วยน้อยเดียวเตี้ย ยอดมันนะแปงขนาดเลย คือแบบว่าโคตรลำอ่ะพี่เนี่ย อืม เราจะบอกว่า วิธีการทำนะ มีจดไว้เนอะแล้วบางคนเขาขอสูตรลูกแนนนะจดไว้นะ หนึ่งพริก พริกแห้งอ่ะ หอมพริกแห้งฟังเนอะพริกแห้งหอมขาว หอมขาวคือกระเทียมพริกแห้งกระเทียมหอมแดง แล้วก็ ปลาฮ้ากะปิ แค่นั้นแหละบางคนแบบกินกะปิก็มาเป็นยังคือแบบมันคล้ายๆน้ำพริกอ่องอ่ะเออนั่นแหละเตี้ยนะพี่พี่ เครื่องมันคือเตี้ยบางคนอ่ะบ้านไผ่มากินฮะก็เปลี่ยนใส่กะปิเตี้ยหอมขาวหอมแดงพริกแห้งกะปิ ตำเข้ากันนะพี่แล้วก็เอาไปพัดพอพัดเสร็จแล้วใส่หมูสับใส่หมูสับเข้าไปนั่นแหละใส่หมูสับเข้าไปแล้วก็ พัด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 คือคั่วคั่วพี่คั่วหมูอะให้มัน เข้ากันจากนั้นเติมน้ำลงไปเดี๋ยวเนี่ยต้องมาทำคลิปให้ดูแล้วแหละเพราะว่า อืมตะกี้ก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแม่เป็นคนทำนะคะเนี่ยเพิ่งเลิกงานมาตะกี้ คือว่าก็คือมันเป็นน้ำอ่ะนั่นแหละแล้วก็พอเสร็จแล้วเขาก็จิ้มถ้าเกิดว่ามันจางมันจางอะอย่างเขาก็ใส่แบบรสดีใส่อย่างเงี้ยให้มันรสชาติมันจะออกแบบว่าเค็มๆเหมือนคล้ายๆน้ำแกงอ่ะแต่ไม่ได้เป็นน้ำแกงเยอะอ่ะคือแบบน้ำคุกกี้อ่ะนั่นแหละพี่ๆแล้วก็ได้เสร็จแล้วนะเขาก็มาแจ้ให้มันเย็นนะถ้าน้ำมันฮ้อนๆอ่ะเวลาเขาเอามากินกับมะขามเนี่ยมะขามมันจะซุกแล้วมันจะส้มเพราะฉะนั้นแล้วน้ำราดมันอ่ะพี่ๆคือเอา แจ่ตู้เย็น ให้มันเย็นๆหรือเอาไว้ธรรมดาให้มันเป็นให้มันเป็นน้ำ น้ำแกงธรรมดาเออให้มันมาให้มันมาฮ้อนอ่ะพอมันเย็นเสร็จแล้วเราถึงจะเอามายำใส่กับยอดมะขามมีก็มียอดมะขามแล้วก็มีมะเขือส้มแล้วก็มีหอมขาเอ้ยหอมหอมหัวใหญ่อะเอาเนี่ยจะติดตาว่าเป็นหอมขาวหอมหัวใหญ่พี่เนี่ยแหละเอามาซอยแล้วก็เอามาสูนกันพอสูนเสร็จแล้วนะเขาก็ที่ขาดมาได้เลยนะพี่ๆคือ หอมเจียวเขาต้องเจียวหอมใส่ด้วยนะตะเอียะแล้วก็กินเลยแต่บางพื้นที่เนี่ยเปิ้ลจะกินกับแคบหมูเปิ้ลจะเอาแคบหมูโรยหน้าแต่ว่าเนี่ยเป็นคนที่มาม่าแคบหมูก็เลยมาใส่มาใส่ พี่ๆลองไปทำกันดูนะคะเจียงใหม่นี่นะยอดมะขามนี่นะค่ะแปลงขนาดเลยให้ยอดออกไม้นะแล้วเราไปซื้อกันนะคือโคตรแปลงอะ ที่โรงเรียนกินเนี่ยยอดมะขามมาได้เนี่ยสามสิบบาทก้ายอดมันมาได้นี่นะพี่ๆสามสิบบาทหมูซับแหมอ๋อ พี่ลองขึ้นมาเตอะแต่ที่น้ำข้นๆที่โรงเรียนมากเลยอะ จะเป็นน้ำปลากระป๋องหรือน้ำปลากับเปลี่ยนจากหมูซับอะเป็นน้ำปลากับเตี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำให้ดู คือแบบ ถ้าไข่เกยกินคือคนพะเยามากินคนพะเยาก็ติดใจคนเจียงไฮ้มากินคนเจียงไฮ้ก็ติดใจ อืม อืม มันจะมาส้มนะพี่พี่มันจะมาส้ม จะมาฝาดตัวเอง เพราะว่า น้ำมันอะเย็นแล้ว อืม สุดยอด อันนี้ไข่ทอดไร้น้ำมัน อืม นี่ คือถ้วยโคตรใหญ่เนี่ย เต็มจออ่ะคือมัน เดี๋ยวหมดจานนี้เนี่ยก็จะไปทำเนี่ยจะไปกินแฮม คือแบบ ถ้าเขากินกับคนอื่นเขาต้องใส่เข้านะเพราะว่า ของมันแปลงอ่ะของมันเขียม ยอดมะขามนี่คืออย่างแปลงนะถ้าอยู่บ้านน้องแนนเขาอ่ะ อาจารย์เจียงไฮ้นี่เดี๋ยวเต็มต้นจางเจียงไฮ้นะยอดมะขามนี่เขาจะเอาอืมเหงื่อยอดมะขามนี่นะเขาจะเอาไป แกงใส่หน้านี้เขาก็จะเอาแกงใส่ เห็ดถอบแล้วก็เอาไปแกงใส่ไก่บ้าน แต่น้องแนนเนี่ย บ้านน้องแนนคือซ่ายอดมะขามให้พี่คือเป็นเมนูเด็ดแล้วก็แบบเป็นเมนูที่ลดน้ำหนักแล้วเป็นเมนูที่คือโคตรลำอ่ะแต่มันก็ไม่ใช่ลดน้ำหนักสำหรับน้องแนนหรอกเพราะว่า กินข้าวนึ่งอยู่ พี่เป็นเมนูที่คือแบบว่าโคตรลำอ่ะเออ ปีหน้าโอคิดถึงจังเลยค่ะ เนี่ย อืม น่ากินมาได้มาได้ละมันเหลือน้อยเดียวแล้วมันจะหมด ไม่อิ่ม คือโคตรลำอ่ะพี่แนนบอกได้เลย อืม มาแล้วจากที่เป็นสายเข้านะคะ เป็นน้าโอคิดถึงวันอังคารเจอกัน แล้วน้องตักแชทไป อืม คือแบบ ลำไหมพี่ มันฮ้อนพี่พี่แบบเจ๊เพชร จะไปบ้านพี่นิวกันค่ะ แล้วหมดจานนี้เนี่ยจะไปกินตำส้มกับเพื่อนน้องแนนที่บ้านอยู่นะดูนะคือแบบโคตรลำอ่ะพี่เล่นบอกเลยว่าเป็นเมนูที่โคตรลำใครจะบอกว่าเวอร์นะลองไปเถอะ ไอ้ซดน้ำมัน โอ้ยพี่คือแบบว่าโคตรลำอ่ะคืออู้คำเดียวว่าโคตรลำโคตรลำโคตรลำ โอเคพรุ่งนี้ไปค่ะนี่ ต้องบอกว่าโคตรลำโคตรลำสำหรับแนนอ่ะคือมันลำแต่แต่พี่พี่ เงาะ บ้านไข่มียอดมะขามมาบริจาคห้องแนนได้เนอะ แนนมัก แนนขับรถไปเอาคนเดียวได้เลย บ้านไข่มียอดมะขามบริจาคมาได้เนอะ อืมเดี๋ยวขับรถไปเอา แม่มัก ฟิน ต้องใจตอนแล้วเพราะว่ามันมีน้ำ โคตรลำอ่ะ กินอย่างน่ะซ่ายอดมะขามเจ้า อืม ไม่ได้แบบมากแค่หมูอ่ะไอ้ บ้านไข่มียอดมะขาม บริจาคให้แนนได้เนอะ น้องแนนมักยอดมะขามที่สุดในโลกเลย โอ้ยพี่แนนโคตรมีความสุขเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นมะม่วงมหาชนกนะคะ น้องแนนลูกค้าน้องแนนเอาฮื้อตะกี้นี่ลูกค้าโคตรใจดีอ่ะ น้องแนนไปขายของให้เปิ้ลแล้วเปิ้ลมาเอาแล้วเปิ้ลก็เลยบอกว่าเอามะม่วงไปกินป้าอีหลอกเปิ้ลเอามะม่วงน้องแนนนักขนาดเลยอะตัดไปสองกิโลปุ้น ตึงน้ำดอกไม้ตึงมหาชนก อืม ของฟรี อร่อย มะม่วงมหาชนกนี่คือลำแต่น่ะหอม หอมหวานโอ้ถ้ากินกับ อันนี้ให้จะล้ำกินกับข้าวเหนียวอ่ะ อืม โอ้เหมาะ ไข่มาข้าวนึ่งกับมะม่วงพ่องเจ้า น้องแนนมาม่าข้าวเหนียวมะม่วงนะ แต่แนน ไอ้น้องแนนมากข้าวนึ่งอ่ะกับมะม่วงคือน้องแนนจะกินหลายคลิปมากเลยทุเรียนกับข้าวนึ่ง มะม่วงซุกกับข้าวนึ่งมะขามซุกกับข้าวนึ่งแล้วเนี่ยกินมาแบบแล้วเนี่ยไลฟ์สดแล้วเนี่ยจะกินแบบอี้มาตลอดตลอดตลอดหลายปีมากเลยนะคะคือน้องแนนมาก นี่แต่มะม่วงซุกเนี่ยกินมาตั้งแต่ไม่น้อยแล้ว แล้วก็บักกอ น้องแนนแบบมัก น้องแนนจะมามักข้าวเหนียวมะม่วงที่มันเป็นกะทิอ่ะน้องแนนมักข้าวเหนียวข้าวนึ่งอ่ะข้าวนึ่งอ่ะ กับมะม่วง น้องแนนชอบไอ้อย่างที่มันเป็นกะทิอ่ะ น้องจะมามัก แล้วเพื่อนน้องแนนนัดนัดไปกินข้าวบ้านเพื่อนน้องแนนตัวนี้เนี่ย บ้านน้องแอ ตำส้มกัน อืม อืม มะม่วงสุกกับข้าวนึ่งเลยนะพี่มันโคตรลำอ่ะถ้าเป็นข้าวนึ่งอุ่นๆซ้ำหายร้อนๆนะ โคตรลำอ่ะ มะม่วงนี่ต้องกระแจเย็นนะ อืม กิ้มแนนปอกก็เนี่ยใส่ช่องฟิตน้อยเดียวสักกำนะ อืม ให้มีความสุข เลี้ยงง่ายนะ มะม่วงกับข้าว บ้านไข่มีห้ามลืมเนอะบ้านไข่มี จ้าไอ้บ้านไข่มียอดมะขามนี่นะบอกให้แนนเนอะ แม่จะขับรถไปเอาเลยแม่ชอบแม่ขอเถอะ สวัสดีอยู่คิดถึงจังเลย เชื่อแล้วก็ทราบ อืม เรื่องแล้ว มาเอาส้ายอดมะขามมีใน เตาไฟปุ่นน่ะ ไปที่ร้านหมดเลย อยู่ร้านหมดเลยไม่ได้เข้าบ้านสักคนด้วย โอเคพี่ เอ้ยน้องแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะน้องแนนกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวต้องเก็บของแบบน้องแนนนี่นะ ไปกินตำส้มบ้านเปื่อนแหมนะเจ้านัดกันตำมะม่วง บ้านเอ แต่วันนี้เรนขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบไลฟ์สดไลฟ์สดนี้นะเจ้าฝากกดติดตาม น้องแนนคนเมืองตัวนะเจ้าช่อง YouTube ว่าน้องแนนคนเมือง แล้วฝากกดติดตามเพจน้องแนนตัวนะเจ้า น้องแนนเชียงใหม่เจ้า แล้วก็ Facebook จื่อสุภาวรรณ ใคร้คำนะเจ้า ชอบคลิปนี้นะเจ้าเป็นกำลังใจให้น้องแนนตัวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะเจ้า ถ้ามาชอบน้องแนนมาเป็นอย่างนะเจ้ามาต้องดู วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะเจ้าที่เออฮักน้องแนนนะเจ้ารักน้อยๆแต่รักนานๆสำหรับใครที่มาชอบนะเจ้าน้องแนนนะเจ้าก็มาเป็นอย่างเนาะดูไปเรื่อยๆแล้วคุณอาจจะหลงรักน้องแนนสักคลิปหนึ่งนะเจ้าสำหรับวันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย